นี่ครับผมก็จะมีหลาย ๆ คันนะครับผมที่ที่มาโชว์นะครับมาในวันนี้นะครับผมก็พบกับ somtawin Style by อาร์ตนะครับผมครับผมนี่นี่นี่นะครับผมเจอ
ครับ
เพื่อนนะครับผมก็คือเพื่อนร่วมทางกันนะครับผมก็สุดยอดนะครับผม
เพื่อนร่วมทางผมรู้จักดีพี่
ครับ ครับผม ครับผมไม่ทราบว่าพี่ คันนี้หมดเท่าไหร่ครับพี่ เยอะไหมครับพี่
เยอะครับก็
เยอะนะครับ
ถ้ารวมรวมก็หลักล้านครับ
หลักล้านนะครับผมคันนี้หลักล้านนะครับพี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ล้านครับ เพราะว่า ใช้ของบราซิลหมดเลย
ครับผมมีอะไรแนะนำเพื่อนๆไหมครับพี่สำหรับคนที่จะแต่งรถครับพี่ เราจะแต่ง body แบบไหนครับพี่ถึงจะ
อ๋อที่จริงก็ทำก็ทำตามสไตล์ที่ชอบอะครับ
อืม ทำสไตล์ที่ชอบนะครับ
ทำตามทำตามงบ ทำตามงบที่เรามีทั้งผมเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์
ครับผม
แล้วนำเข้า power เนี่ยมัน
ครับผม
มันต้องทำรถให้ลูกค้าเห็นอยู่แล้วขายผลิตภัณฑ์ดอกลำโพงครับแบรนด์ดังดีบริฟายครับแล้วก็ power ครับ
อยู่ตรงไหนครับพี่อยู่ตรงแถวไหนครับพี่
อยู่ ที่ตั้งที่ผลิตอยู่ที่เอ่อระยองเนี่ยครับแถว วัดเกาะเดชาครับแถวอำเภอเมือง
อ๋อ โอเคครับผม
แถวอำเภอเมืองครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะไปติดตั้งลำโพงหรือว่าติดตั้งเครื่องเสียงแบบนี้นะครับผมโอ้สวยมากเลยนะครับที่ผมเห็นนี่สะดุดตาที่สุดก็คือคันนี้นะครับ ก็คือในตรงนี้นะครับผมคือมีจุดเด่นคือลำโพงที่จะออกมาอยู่ข้างๆนี่เยอะมากแล้วก็ประดับด้วยไฟแสงสีที่อลังการมากเลยนะครับเพื่อนๆถ้ายังไงนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ไปที่ร้านตรงไหนครับพี่
เอ่อที่จริงมีตัวแทนครับร้าน เจ เอส Auto Sound ก็ได้
โอเคครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับผม
ก็ ก็โทรได้ครับศูนย์ แปด ห้า สอง หก สอง ห้า สี่ หกครับ
โอ้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมสุดยอดเลยครับผมขอบคุณมากครับผม นะครับก็มีหลายๆคันนะครับผมที่มาโชว์นะครับผม ก็ยังหาเจ้าของรถไม่เจอนะครับแต่คันแรกก็เจอไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าคันนี้โอ้โหโดดเด่นอยู่ข้างหลังเนาะ ครับผมเป็นยังไงครับพี่ตรงตรงนี้ตรงนี้รู้สึกว่าเรา ตกแต่งมาพอใจยัง
โอเคครับพี่โอเคแล้ว
ครับผม โอเคแล้วนะครับผมก็
ครับผม
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตน้อยนิดนึงนะครับผมขอขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะ
ครับผม
โอเคโอเคขอบคุณมากครับผมถ้ายังไง แนะนำเพื่อนๆหน่อยครับว่าเราตกแต่งยังไงครับผมถึงจะได้ความสวยงามในตรงนี้นะครับ
ก็อยู่ที่ร้านด้วยครับพี่
อยู่ที่ร้านด้วยแต่ว่าเราไปตกแต่งที่ร้านเราไม่ได้ตกแต่งเองหรือว่าเรา
ร้านครับดีไซน์ อยู่ที่ร้านออกแบบให้ด้วยแล้วก็อยู่ที่ดีไซน์ของแต่ละคนครับพี่ว่าเรา
อ๋อ ดีไซน์ของแต่ละคนนะครับ
ใช่เราชอบแบบไหนสไตล์ไหนแล้วแต่เราชอบแล้วก็สั่งทางร้านได้
โอเคโอเคครับผม โอเคครับผมแล้วแล้วถ้าเพื่อนๆจะไปตกแต่งเหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่พี่ตกแต่งมานี่เราแนะนำร้านไหนครับผมที่ดีที่สุดอยู่แถวไหนครับ
ร้านก็จัดให้ได้ ก็ที่ผมทำอยู่ก็ของบ้านฉางนะครับระยองก็เป็น ที เอส Motor Sound
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนนะครับ
บ้านฉางครับพี่
โอ้บ้านฉางเรานี่เอง
ใช่ครับผม
โอเคบ้านฉางเรานี่เองนะครับเพื่อนๆผมก็อยู่บ้านฉางนะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ทราบว่าเป็นมีร้านตกแต่งที่แบบนี้ด้วยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วในบ้านฉางเราก็มีด้วยเพื่อนๆที่จะไป ที่จะไปตกแต่งเนี่ย ในราคาเท่าไหร่ครับผมประมาณประมาณประมาณได้ไหม
อ่า
ที่ตกแต่งมา
มันอยู่ที่ ของอยู่ที่คนชอบด้วยพี่ว่า
อ๋ออยู่ที่เราชอบด้วยว่าเราจะตกแต่งเยอะแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่เราที่เราชอบเราอย่างร้านก็ทำให้ร้านร้านสามารถจัดให้ได้อยู่ที่อยากได้สองหมื่นแบบนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมที่เอารถมาโชว์ในตรงนี้อ่าที่โดยที่เราไม่มีโคโยตี้เลย
อ๋ออันนี้เป็นทีมงานที่ทางทางร้านเขาจัดมาครับ
ทางร้านเขาจัดมาอยู่แล้วเพราะว่าทางร้านเขาจัดมาโชว์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่จัดในทีมงาน ใช่ครับทางร้าน
อ๋อแปลว่าแปลว่าทุกทุกอ่าทุกคันนี่มาที่ร้านเดียวกัน
ที่ร้านเดียวกันหมดเลยครับ
อ๋อ
คนทางร้านหมดเลย
แปลว่าที่บ้านฉางหมดเราหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคถ้าอย่างไรเราโปรโมทบ้านฉางเราเนาะ
ครับผมใช่พี่
โอเคผมก็อยู่บ้านฉางเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูโบโท
เนี่ย เป็นเจ้าของร้าน
โอเคโอ้ยเดี๋ยวครับผมโอเคครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านเลยครับผมเสื้อดำหรือว่าเสื้อเขียว อ๋อโอเค พี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับพอดีวันนี้เห็นรถพี่สวยๆทั้งนั้นเลยก็เลยแวะมาถ่ายวิดีโอนะครับผมผมนี่เป็นเจ้าของร้านนะครับพี่ๆครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับถ้ายังไงนะครับร้านอยู่ตรงไหนครับพี่ ถ้
มาจากสุขุมวิท ซอยเทศบาลสี่สิบสอง
เทศบาลสี่สิบสองเนาะ
แยก สี่สิบสองทางลงหาดพยูน
ทางลงหาดพยูนนะครับผมแล้วก็ มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับพี่
ศูนย์แปดสี่ สามหกสอง สี่สี่เก้าห้า
สี่สี่เก้าห้านะครับผมถ้ายังไงนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยู่ในละแวก บ้านฉางหรือว่าระยองแล้วก็ชลบุรีนะครับแล้วก็อย่าลืมติดต่อพี่เขาด้วยนะครับนี่นะครับผมฝีมือพี่เขาทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ ยอดจริงๆนะครับผมคือสุดยอดช่างเจตนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะไปตกแต่งรถนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าที่บ้านฉางเราก็มีนะครับเพื่อนๆครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปทางไกล
ช่างเจตครับ ไม่ต้องไปไกลๆเลยครับ
อ่าที่บ้านฉางเราก็มีนะครับปกติก็จะ
แบรนด์
ไปโน่นนะ
ไม่ต้องไปไกลเลย
อ่ามัตตพุทธบางทีก็ก็จะไป สัตหีบอย่างเงี้ยครับผมแต่ที่บ้านฉางเราก็มีเนาะขอบคุณมากครับผม นี่นะครับผมพี่เขาเป็นเจ้าของที่ตกแต่งรถครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณมากครับผม ยินดีที่ได้รู้จักครับผม เจอกันครับผม
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can.